สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาถึงปราสาทบ้านอนันต์นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูหน่อยหนึ่งเนาะนะครับท่านผู้ชมครับนี่ทับหลังครับ ทับหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูประวัติสักหน่อยหนึ่งเนาะท่านผู้ชมครับ ปราสาทนี้ก็ติดติดกับ โบสถ์เนาะนะครับ ปราสาทบ้านอนันต์นะครับหมู่สองตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นลักษณะปราสาทองค์เดียวขนาดเล็กก่อด้วยอิฐ ไม่สอบปูนตั้งอยู่ในฐานศิลาแลงนะครับสู่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านยาวละเก้าเมตร ปรางฐานสูง วัดยาวได้ห้าเมตรเจ็ดสิบเป็นผนังสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับทางทิศตะวันออก ประตูมีทางทิศตะวันออกนะครับ ทาง ห้วยลำพอกนะครับ นะ ด้านนั้นก็อีกสามประตูจะเป็นประตูล็อกเนาะนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็จะมีลวดลายแล้วก็มี ไม่พบ แล้วก็มีชิ้นหนึ่งนะฮะสภาพหักนะครับอยู่นี่นะที่ผมบอกนะครับทับหลังนะครับ อยู่บริเวณนี้เนาะนะครับ ที่บอกนี่คือทับหลังนะครับ ทับหลังจะเป็น นี่แล้วก็มี เดี๋ยวเราไปดูหน่อยหนึ่งข้างบนเนาะ ผู้ชมครับ อะไรครับ ด้านบนนะนี่ด้านบนนะ ดูหน่อยหนึ่งเนาะท่านผู้ชมครับ อ่ะนะครับอ่ะแค่นี้เนาะนะครับ บริเวณนี้นะฮะ นี่นะ ส่วนใกล้ๆนี้นะฮะโบสถ์นะฮะแล้วก็จะมีพระเดี๋ยวจะไปให้เดี๋ยวจะดูพระองค์ใหญ่ครับ พระองค์ใหญ่นะฮะมากราบไหว้ทำบุญด้วยกันได้เนาะนะครับอ่ะใครที่อยากมาทำบุญก็ มาทำบุญนะครับถ้าท่านมาทางศรีสะเกษนะครับ ท่านก็จะเห็นห้วยลำพอกเสร็จ แล้ว แต่ต้องย้อนมันต้องย้อนเลี้ยวโค้งหน่อยหนึ่งแล้วก็ย้อนกลับมานะครับเพราะว่า ตรงนี้มันจะ return ไม่ได้นะฮะยูเทิร์นไม่ได้เนาะนะครับพระองค์ใหญ่อยู่บริเวณนี้เลยนะฮะตั้งตระหง่าน นะครับสวยงามมากนะครับ แล้วก็มีค้ององค์ใหญ่ค้องค้องใบใหญ่นะฮะเดี๋ยวเราไปขึ้นไปดูเนาะนะครับ ถามว่าเสร็จหรือยังยังครับเรามาช่วยทำบุญก็ได้นะฮะทำบุญด้วยกันเนาะนะครับบริเวณนี้นะครับ ทางพระก็ บูรณะอยู่นะฮะนะครับยังกำลังทำนะครับ ก็จะมีวันที่สิบแปด สิบเก้านะครับ นะฮะก็จะมีงานนะครับใครที่อยากมาทำบุญก็มาทำ ทำบุญ กองกกองกฐินเนาะที่วัดเลยนะฮะโพธิญาณนะครับอ่ะใครที่อยากมาก็ มาได้นะครับเดี๋ยวเราไปไปเดินดูพระองค์ใหญ่ด้านบนนะฮะ จะมีค้อง ด้านนี้ก็จะเป็นหินศิลาแรงนะฮะทำทำเป็นหินศิลาแรงนะครับ นี่นะฮะปูขึ้นมาแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะแต่ผมให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับแล้วก็มารวมทำบุญด้วยกันก็แล้วกันครับ แล้วก็มากราบไหว้ข้างบนได้นะครับ พระองค์ใหญ่มีค้องใหญ่มาก
โอ้โห นกไปอยู่ข้างบนได้ยังไง
นี่นะฮะ
นั่นไงมด มดนี่
แล้วก็พระองค์ใหญ่เนี่ยสีขาวนะครับ
สีขาว
มากราบไหว้นะครับ โอเคเนาะครับ แค่นี้ก็เนาะท่านผู้ชมครับเรามาเยี่ยมวัดนะครับแล้วก็ได้มีปราสาทด้วยนะครับ ก็ฝากกันเลยนะฮะก็วัดหนึ่ง ของอำเภอศรีขอติดติดกับห้วยลำพอกครับ ถ้ามองออกไปด้านนี้ ก็เห็นห้วยลำพอกอยู่หน่อยหนึ่งนะถ้าออกไปด้านนู้นนะฮะ นี่ครับบริเวณวัดเนาะนะครับ ก็จะมองจากตรงนี้ไปก็จะเห็นปราสาทนะครับนี่นะ วัด
ไปเราต้องใช้
โพธิญาณนะครับ ช่วงนี้กำลังบูรณะนะฮะ ทำใหม่เนาะนะครับ ลงช้าๆนะครับ เป็นวัดโพธิญาณบ้านอนันต์นะครับใครที่จะมาดูปราสาทนะครับ อาจจะเหลือ
ลงไปเลย
ไม่เยอะแล้วนะผมบอกเลยนะครับ แล้วก็มาทำบุญนะฮะสร้าง นะครับพระนะครับยังไม่เสร็จเนาะท่านผู้ชมครับ แค่นี้ก่อนนะนะครับกับบรรยากาศดีๆต้อนรับคุณคุณกันวัดโพธิญาณบ้านอนันต์นะครับสวัสดีครับ